นะครับก็มาถึง หัวใจสำคัญของการเงินที่เราว่ากันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่ได้รู้จักว่าเงินคืออะไรปริมาณเงินเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยเป้าหมายก็คือ ก็คือเราจะมา ใช้ นโยบาย นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายทางด้านการเงิน นะฮะเพื่อ เพื่อเป้าหมายอะไรของเราในประเทศเราสักอย่างหนึ่ง ครับ นี่คือหัวใจของมันจริงๆ นะครับ หัวใจหรือหรือที่มันเป็นเครื่องมือจริงๆ เพราะฉะนั้นคำว่าเครื่องมือทางการการเงินก็คือนโยบายการเงิน เพราะสิ่งที่ พวกเราควรจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็คือ เอ่อเราไปดูวิธีการนั่นเอง วิธีการว่าเขาจะทำยังไง ถ้าเงินเป็นแบบนี้เขาจะทำยังไงนะ ถ้าเงินเป็นแบบนี้เขาจะทำอย่างไรหนา นะครับ วัตถุประสงค์ของนโยบายการเงินนะครับ ก็มีหลายอย่างด้วยกันนะ แต่ประเด็นที่ ให้ความสำคัญมากที่สุด นะครับ ในสี่ห้าวัตถุประสงค์เนี่ยนะ แต่ประเด็นให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเพื่อรักษาเสถียรภาพราคา นะครับ ซึ่งเป็น อันนี้ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เคยพูดไปแล้วนะครับ ในกรอบว่านี่คือการ เป้าหมายเราคืออยากให้เศรษฐกิจเติบโตใช่ไหมครับ โตแล้วต้องมีเสถียรภาพด้วย เพราะฉะนั้นเสถียรภาพอันหนึ่ง ซึ่งก็เรียกเสถียรภาพภายในประเทศเนี่ยนะครับ อันนึงมีเสถียรภาพภายนอกก็คือพวกอัตราแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะ การค้าระหว่างประเทศนะครับ แต่ถ้าเสถียรภาพภายในประเทศเราเองก็คือ เอ่อความมีเสถียรภาพของราคา นั่นก็คือเป็น โดยภาพรวมแล้วเราจะไม่ต้องเกิดจะไม่เกิดเงินเฟ้อมากเกินไป จะไม่เกิดภาวะเงินฝืด ให้การเงินมันมีเสถียรภาพของมัน นะครับ เสถียรภาพด้านราคา เอ่อ พอพูดถึงราคามันก็คือเรื่องของเงินเฟ้อเงินฝืด เงินเฟ้อคืออะไรล่ะครับ ราคาสินค้าสถานการณ์ที่ราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินฝืดคือสถานการณ์ที่ราคาสินค้าลดลงเรื่อยๆ รัฐบาลก็ต้องการแบบไหนครับ เงินเฟ้อประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ อ่าชอบ อยู่ในตรงนี้นะครับ สามบวกลดนิดๆนะครับ เกินห้าไปเขาไม่สวยแล้ว นะครับ ไอ้เงินเฟ้อมันอยู่แถวๆนี้ เงินเฟ้อมากไปก็ไม่ดีครับ เงินฝืดก็ไม่ดี เอาว่าเฟ้อประมาณสักสามทีเนี้ยทำอย่างไรล่ะ เออ ในการที่รักษาตะเพียบสถานไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยนะครับ เอ่อตัวไหนเครื่องมืออะไรที่ใช้ไปควบคุม ครับทั้งหมดอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณเงิน เพราะฉะนั้นทำอย่างไรครับที่จะให้ปริมาณเงินมันพอดีตรงนี้ก็คือวิธีการก็ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไปควบคุมปริมาณเงินในระบบ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวว่ากันรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะครับ เอาไว้นะตอนนี้เรารู้แล้วแหละ หน้าที่หลักของนโยบายเนี่ยนะครับ ก็คือรักษา เสถียรภาพของราคา แต่ทำยังไงเดี๋ยวไปว่ากันที่ประเภท นะครับ อันที่สองครับ อันที่สองเนี่ยนะครับ รักษาการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ นะครับ เอ่อ ใส่เงินหรือปริมาณเงินเข้าไปเพื่อเพื่อโดยวิธีการก็คือไปไปไปกระไปกระตุ้นให้เกิดการลงทุนหรือการผลิต ในขณะเดียวกันก็เกิดการบริโภคด้วย นะครับ อย่างเช่น ไปลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อให้เขามากู้เงินไปลงทุนอย่างเงี้ยนะครับ หรือแจกเงินประชาชนแจกเงินประชาชนไม่ได้นั่นนโยบายการคลัง หรือลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อเพื่อให้คน ไม่ฝากเงินหรือกู้เงินไปเพื่อการบริโภคอย่างเงี้ยลดดอกเบี้ยบัตรเครดิตลดดอกเบี้ยกู้ระยะสั้นอะไรพวกนี้ลงมา อ่าเพราะฉะนั้นถ้าลดดอกเบี้ยมันก็จะกระตุ้นการลงทุน ครับ อ่ะแรกไอ้อันนี้คือเพื่อเพื่อสร้างให้เกิดการบริโภคและการผลิตนั่นเอง นะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจเติบโต ต่อไปเพื่อ กระจายรายได้ที่เป็นธรรม นะครับ อันนี้ก็คือปริมาณเงินมันจะมันจะ ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจใช่ไหมครับ เพราะว่าพอมีเงินเข้าไปคนก็มีเข้ามาทำงานมีการจ่ายค่าจ้างแรงงานมีการซื้อสินค้ามีก็จะกระจายรายได้อะไรพวกนี้กันมากขึ้น อย่างเช่นกำหนดนโยบายที่เอื้อต่อ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน นะครับ สนับสนุนการจ้างงานในชนบท อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้รัฐบาลกู้ไปจ้างงาน เป็นการกระจายรายได้ก็ทำได้นะครับ ส่งเสริมให้มีการจ้างงานเต็ม อย่างเช่น ให้มีการลงทุนของภาคธุรกิจโดยให้ดอกเบี้ยต่ำพอดอกเบี้ยต่ำไอ้คนทำธุรกิจเขาก็จะกู้มาลงทุนทำการผลิต พอเขากู้เงินมาลงทุนปุ๊บเขาก็ต้องจ้างงาน นะครับ พอเขาจ้างงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด เกิดการกระจายรายได้นะครับ เกิดการจ้างงานเต็มขึ้นมา มันก็ท้ายสุดมันก็ไปสร้าง ให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตนั่นแหละนะครับ รักษาดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ อันนี้อาจจะไกลตัวเราไปหน่อยนะฮะก็คือ การปรับอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งอาจปรับไม่ได้เยอะแหละนะครับ การบริหารเงินทุนสำรอง นะฮะอันนี้จะเป็น ตัวรองสุดแล้วแหละครับเพราะมันเป็นเรื่องของ ดุลยภาพภายนอกจะตรงกันข้ามกันอันแรกเลย นะครับแต่อันนี้ก็คือเสถียรภาพแต่เป็นเสถียรภาพภายนอก นะภายนอกคือภายนอกคือที่เราไปติดต่อกับต่างประเทศเท่านั้นเองเป้าหมายสูงสุดที่จะพูดคือตัวนี้ครับวัตถุประสงค์ที่จะรักษาเสถียรภาพของราคา เอาละพอนึกถึงสถานเสถียรภาพของราคาเราก็ต้องนึกถึงภาวะเงินเฟ้อกับภาวะเงินฝืด ตัวที่จะไปทำให้มันเกิดเงินเฟ้อและเงินฝืดคือปริมาณเงินในระบบ ถ้าปริมาณเงินในระบบเยอะเหมือนกับลมเข้าไปในลูกโป่งเยอะ ปริมาณเงินคือลมถ้าใส่ลมเข้าไปในลูกโป่งเยอะลูกโป่งก็จะแตก นี่คือการเกิดภาวะเงินเฟ้อ แต่ถ้าเราไปเอาลมออกจากลูกโป่งเยอะเอาเยอะออกมาเยอะๆลูกโป่งมันก็จะแฟบเศรษฐกิจมันก็จะไม่โตมันก็ไม่สวยงามมันก็แย่ ดังนั้นให้นึกถึงเอาลมเข้าลูกโป่งเป่าลมเข้าลูกโป่งแล้วปล่อยลมออกจากลูกโป่งจะเห็นภาพเรื่องของปริมาณเงินกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ ครับ อ่ะ ลองดูอย่างนี้นะครับ ประเภท ของนโยบายการเงินอาจารย์เน้นการควบคุมมันควบคุมได้สองอย่างนะครับนโยบายควบคุมได้สองอย่างก็คือควบคุมปริมาณและควบคุมคุณภาพ แต่ในเบื้องต้นจะเน้นหนักไปตรงควบคุมปริมาณเงินในระบบ นึกถึงลูกโป่งที่อาจารย์ว่าไว้เมื่อกี้นะครับก็คือปริมาณเงินเสมือนปริมาณลม นะครับ ลูกโป่งคือภาวะเศรษฐกิจ นะฮะเพราะฉะนั้นการควบคุมไม่ได้หมายความแค่ว่า ทำให้มัน หายไป มันอาจจะหมายถึงใส่ลมเข้าไปหรือดึงลมออกก็ได้ เงินก็เช่นเดียวกันหมายถึงใส่เงินเข้าไปหรือเอาเงินออกก็ได้นั่นคือการควบคุม นะฮะ ทีนี้การควบคุมมันก็จะมีอยู่สองลักษณะ ผ่อนคลายหมายถึง ไม่เข้มงวด พอไม่เข้มงวดหมายถึง ใส่ลมเข้าไปในลูกโป่ง ทำให้เกิดการขยายตัว นะขยายตัวนะครับนโยบายแบบผ่อนคลายก็คือเป่าลมเข้าลูกโป่ง ใส่เงินเข้าไปในระบบ นโยบายแบบเข้มงวดก็คือเอาลมออกจากลูกโป่ง หรือเอาเงินออกจากระบบ นะครับระบบคือลูกโป่งนะลมเงินนะจะเป็นอย่างนั้นนะครับจะได้เห็นภาพได้ง่าย นโยบายแบบผ่อนคลายหรือขยายตัวเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งฮะ ลองดูที่ต้องทำยังไง เป้าหมายที่ต้อง เป้าหมายที่ใส่เงินเข้าไปในระบบ ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะเพิ่มการใช้จ่ายเพิ่มการลงทุน ลดการจะลดการว่างงานก็คือให้เกิดการจ้างงานนั่นแหละ ไม่ให้มีการจ้างงานมันก็ลดการว่างงาน เห็นไหมครับตรงนี้พอพอ พอใส่เงินเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้เกิดกิจกรรมใช้จ่ายและการลงทุนแบบนี้เช่นเดียวกันครับพอเราใส่เป่าลมเข้าไปในลูกโป่งลูกโป่งก็ป่องออกมาพร้อมที่จะลอยพร้อมที่จะสวยงามขึ้นมาทันที อันนี้คือนโยบายกระตุ้น เป้าหมายคือแบบนี้ ทีนี้ทำยังไงครับ วิธีการก็คือเป่าลมเข้าลูกโป่งแล้วครับ เป่ายังไงครับ ธนาคารกลางจะเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เพื่อให้คนมีการใช้จ่ายและลงทุนมากขึ้น เอาละครับ มันหมายความว่าถ้าอยากให้ลูกโป่งมันป่องขึ้นมาเนี่ยนะ ก็เป่าลมเข้าไป เพิ่มลมเข้าไปในลูกโป่ง คำว่าเพิ่มลมเข้าไปในลูกโป่งก็คือเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบ ทำอย่างไรถึงจะเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบ อ่า อันนี้แหละครับที่เราเรียนไอ้นโยบายอะไรมาก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ มาดูครับว่าทำยังไงได้บ้างครับ อันนี้คือเครื่องมือวิธีการทำนะครับ อยากให้เงินมันเพิ่ม ทำอย่างไร หนึ่ง ลดอัตราดอกเบี้ย ปัจจุบันที่จริงมัน มันต้องใช้คำว่าดอกเบี้ยอ้างอิงครับ เพราะว่าบ้านเราเป็นระบบเศรษฐกิจแบบ เอ่อ เราไปเที่ยวควบคุมอัตราดอกเบี้ยไม่ได้ แต่ คืออย่างเช่นไปประกาศว่า ให้ต่อไปนี้ประชาชนกู้เงินดอกร้อยละแปด ประกาศอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดอกร้อยละสาม ไปประกาศแบบนี้ไม่เงินฝากร้อยละสาม ประกาศแบบนี้ไม่ได้ แต่ธนาคารกลางจะใช้วิธีการว่า เอ่อ ประกาศดอกเบี้ยอ้างอิง คำว่าดอกเบี้ยอ้างอิงคืออะไร ก็คืออย่างเช่น อย่าลืมนะ ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนกันมาว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้องไปกู้เงินจากธนาคารกลาง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลดอัตราดอก คืออยากให้ธนาคารพาณิชย์มันลดดอกเบี้ยน่ะ ธนาคารกลางก็บอกให้มากู้ที่ฉันนะ ฉันจะลดดอกเบี้ยให้ ยี่สิบห้า ตังค์ จากสมมุติแต่ก่อนมากู้สามบาท มา มากู้ตอนเนี้ย เดี๋ยวฉันลดดอกเบี้ยให้เลือก ให้เหลือแค่สองบาทเจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปรับดอกเบี้ยอ้างอิง คือดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางปล่อยกู้ให้กับธนาคารพาณิชย์นั่นเอง พอเป็นแบบนี้ธนาคารพาณิชย์ต้นทุนหรือดอกเบี้ยเขาก็ถูก พอเขาถูกเวลาเขาไปปล่อยกู้เขาก็ต้องปล่อย เพราะเขาเขาไปแข่งกันน่ะ ธนาคารพาณิชย์เขาก็ต้องไปปล่อยถูกลงนะครับ ส่วนจะไปปล่อยเท่าไหร่ธนาคารบอกไม่ฉันไม่เสรีเธอไปปล่อยได้เลยเธอจะปล่อยเท่าไหร่ก็เรื่องของเธอ แต่ถ้าเธอมากู้ฉันเนี่ยฉันเก็บเท่านี้นะครับ นั่นคือดอกเบี้ยอ้างอิง ทีนี้ถ้าลดดอกเบี้ยอ้างอิงมันก็จะกระตุ้นให้ธนาคารพาณิชย์น่ะมากู้จากธนาคารกลางนะครับนะฮะธนาคารพาณิชย์ก็จะมีต้นทุนการเงินที่ต่ำก็จะพอตัวเองต่ำตัวเองก็ไปปล่อยกู้ต่ำธุรกิจมันก็ชอบมันก็จะไปลงทุนเพิ่ม อ่านี่ในฝั่งเงินกู้นะครับ ทีนี้พอดอกเบี้ยต่ำล่ะดอกเบี้ยต่ำเนี่ยคนกู้ชอบใช่ไหมส่วนไอ้คนฝากเป็นไงครับกูไม่ชอบเลยดอกเบี้ยต่ำ เออดอกเบี้ยมันลดลงนี่หว่าธนาคารมันจะรักษาอย่างเงี้ยครับในขณะที่เพิ่มเงินกู้มันก็ต้อง เอ่อลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้มันก็ต้องลดอัตราเงินฝากมาด้วยเพราะเขากินส่วนต่างไง เพราะพออัตราดอกเบี้ยเงินฝากมันต่ำลงมาประชาชนเป็นยังไงครับ แอบไม่ฝากแค่สิ ดอกเบี้ยต่ำจะฝากทำไม จะไม่ฝากจะไปไหนล่ะครับ หนึ่งก็ไปลงทุนถ้าไม่ลงทุนแล้วครับก็ไปบริโภคก็ไปซื้อเลยก็ไปกินเลยพอไปบริโภคเนี่ยครับมันก็ยิ่งกระตุ้นให้เศรษฐกิจมัน มันมันดีขึ้นไงบริโภคอ้าวธุรกิจก็บอกอ้าวฉันคนมากินมากขึ้นนี่หว่าฉันก็ลงทุนเพิ่มขึ้นมาอีก เห็นไหมแค่ลดอัตราดอกเบี้ย นะฮะมันก็จะทำให้เงินเข้าไปในระบบละ ลม ใส่เข้าไปในลูกโป่งนะครับ ลดอัตราดอกเบี้ย ที่หนึ่งนะ นะครับ สรุปก็คือลดอัตราดอกเบี้ยก็จะทำให้คนกู้เงินไปใช้มากขึ้นและไม่ทำให้คนมาฝากเงิน ฝากเงินน้อยลง ต่อไปอันที่สองครับ ซื้อพันธบัตรรัฐบาล เติมเงินเข้าไปในระบบ เติมลมเข้าไปในลูกโป่ง คำว่าพันธบัตรรัฐบาลคืออะไรก่อน พันธบัตรรัฐบาลก็คือ รัฐบาลอ่ะจะกู้เงินประชาชน รัฐบาลจะกู้เงินประชาชนนะครับ ไอ้ดอกเบี้ยด้วยนะ นะฮะแต่ว่า เออ จะจะไปทำสัญญากับใครอ่ะนายกก็ไม่ว่าง นะครับ รัฐบาลก็เลยบอกเอ้ยแบงค์แบงค์ชาติคุณไปออกใบอะไรขึ้นมาให้หน่อยสิแล้วบอกไปเอาเก็บไปเอาไปให้ประชาชนเขา เขาถือไว้หน่อยแล้วเอาเงินเข้ามาก่อน คุณไปกู้เงินมาให้หน่อยแบงค์ชาติก็จะออกใบพันธบัตรมาหนึ่งครับ ใครซื้อไหมใบเนี้ยหนึ่งหมื่น แต่ผ่านไปสามปีนะฉันจะจ่ายดอกเบี้ยให้ปีละห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าปีปีจ่ายให้ทุกปีเลยนะปีนี้ก็จะได้หมื่นหนึ่งก็จะได้ห้าร้อยปีหน้าร้อยปีหน้านู้นห้าร้อย นะครับ ครบเมื่อไหร่ ก็ เดี๋ยวคืนให้เงินหนึ่งหมื่นนะครับพร้อมกับดอกเบี้ยที่จ่ายไปเมื่อตะกี้อ่ะมันก็น่าสนใจใช่ไหมครับอย่างนี้เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล รัฐบาลในจังหวะที่รัฐบาล เอากระดาษไปให้ประชาชนเนี่ยนะถือไว้สามปีอ่ะสิ่งที่รัฐบาลสิ่งที่แบงก์ชาติเอากลับมาเข้ามาคือปริมาณเงินในระบบ อย่างนี้เรียกว่าขายพันธบัตรรัฐบาล ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลต้องการเพิ่มเงินใช่ไหมครับเพราะตอนนี้เรากำลังดูอยู่ในเรื่องของการเพิ่มเงิน ถ้าต้องการเพิ่มเงินทำยังไงล่ะ ก็ไอ้ไอ้พันธบัตรใบนั้นเนี่ยเมื่อกี้ฉันขายไปแล้วบอกอีกสามปีอ่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้อ่ะ แต่ตอนเนี้ย ฉันอยากจะให้เงินเธอเลยอ่ะเอาไหมอ่ะเอามาเลยเอามาเลยไม่ต้องรอสามปีปีนี้เอามาเลยจ่ายดอกเบี้ยให้เท่ากับที่สามปีนั่นแหละไม่ต้องรอถึงสามปีเอามาเลยมาขึ้นตอนนี้ได้พันห้าเลยหนึ่งหมื่นอ่ะ ไม่ต้องรอไปถึงอีกสามปี ประชาชนเป็นไงครับก็ happy ดิฉันไม่ต้องไปซื้อถือเงินอยู่ตั้งสามปีถือบัตรอยู่ตั้งสามปีใช้อะไรไม่ได้ก็เอาเอาพันธบัตรเนี่ยมามาคืน อย่างนี้เรียกว่ารัฐบาลซื้อพันธบัตรกลับนั่นเอง พอซื้อกลับปุ๊บรัฐบาลก็ต้องจ่ายเงินมันก็เป็นการเติมเงินเข้าไปในระบบ ปริมาณเงินในระบบก็จะเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจก็จะเหมือนเดิมก็คือท้ายที่สุดต้องเติมเงินเข้าไปในระบบลดดอกเบี้ยก็เติมเงินเข้าไปในระบบ นะครับ ต่อไปครับ ลด อัตรา เงินสดสำรอง คำว่าเงินสดสำรองคืออะไรก่อน เงินสดสำรองอัตราเงินสดสำรองนี่คือรัฐบาลเนี่ยก็จะกำโดยแบงก์ชาตินั่นแหละนะครับเขาก็จะกำหนดไว้ว่า ถ้า ธนาคารพาณิชย์ได้เงินมาหนึ่งร้อย คุณต้องสำรองไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไปปล่อยให้กู้ให้คนกู้หรือไปปล่อยอะไรให้กับเอกชนหรือให้ใครกู้ก็ตามคุณปล่อยได้แค่เก้าสิบ เก็บไว้สิบนะ ไว้สำรอง ปล่อยได้แค่เก้าสิบ เพราะงั้นเงินได้มาเก็บเข้ามาร้อยหนึ่งปล่อยออกไปเก้าสิบ นะครับจะไปหมุนกี่รอบก็สุดแล้วแต่นะเสียนะแต่ถ้าปล่อยได้แค่เก้าสิบ แต่ถ้าอยากจะให้เงินมันไปเยอะทำยังไงล่ะครับ ให้เก็บถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม รัฐบาลบอกเฮ้ยตอนนี้มึงไม่ต้องเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเอาเลยเก็บแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีกเก้าสิบห้าจัดไปเลยไปปล่อยกู้ พอลดลงมาแบบนี้เงินก็จะ รัฐบาลไอ้ธนาคารพาณิชย์ก็จะไงครับสำรองน้อยลง ใช่ไหมไม่ต้องไปสำรองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ยสำรองแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปปล่อย อ่าพอไปปล่อยปั๊บปริมาณเงินเป็นไงครับหมุนเวียนมากขึ้น นะครับนั่นคือลดอัตรา เงินสดสำรอง ต่อไป ลดอัตรารับช่วงซื้อลดอ่านี่จะยากหน่อยครับเพราะพวกเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ธนาคารเขาจะเห็น ธนาคารก็จะเห็น นะครับอัตรารับช่วงซื้อลดก็คือ เอ่อ เหมือนธนาคารเอาเช็คที่ ตัวเองมีเช็คอยู่ แล้วก็เอาเช็คเนี้ย ไป ขาย ไปขายให้กับแบงก์ชาติอ่าเป็นเช็คที่แบงก์ชาติเขาก็เชื่อถือนะครับ ทีนี้ ถ้าซื้อคืน คือมันจะมีมันจะมีอัตรารับ รับช่วงซื้ออยู่ แต่มันลดลง นะครับ เอ่อขายไปอ่าหน้าหน้าเช็คหมื่นอย่างเงี้ยแล้วไปขายให้แบงก์ชาติเนี่ยนะครับพอขายแบงก์ชาติแบงก์ชาติบอกเฮ้ย ฉันให้แค่แปดพันแล้วนะแต่ว่านะอ่าฉันไม่ให้เต็มหมื่นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าซื้อลด ไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะเอาไหมถ้าเอาก็เอาไป ตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์สมมุตินะจริงๆ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะลดไปลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคือวันที่มันได้จริงๆอ่ะได้ แปดหมื่น ได้เช็คจริงๆอ่ะคือซื้อแค่ แปดหมื่น อ่ะ ไอ้ตัวที่ แปดพัน อ่ะจากจากเช็ค หนึ่งหมื่น ไปขายได้ ไปขายได้แค่ แปดพัน อัตรารับช่วงซื้อลดมัน ยี่สิบ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้เงินมัน ธนาคารพาณิชย์เขาชอบใช่ไหมก็ลดจาก ยี่สิบ เหลือ สิบ สิ หนึ่งหมื่น ไปไปไปขายที่แบงก์ชาติแบงก์ชาติเอาไป เก้าพัน อย่างเงี้ยอ่าแบงก์พาณิชย์เขาชอบละสิ ลดอัตราตรงนี้ลงมาอัตรารับช่วงซื้อลดลงมาเนี่ย นะครับแบงก์พาณิชย์ก็จะชอบเอาเช็คไปขาย นะฮะพอขายปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่าต้นทุนเงินกู้ก็จะถูกลง ก็ ที่จริงไม่ใช่ไปกู้ยืมแหละมันเหมือนเอา มันมันเหมือนกู้ยืมแต่เอาเช็คไปไปค้ำประกันธนาคารพาณิชย์ก็จะมีสภาพคล่องมากขึ้นปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นท้ายที่สุดไปที่เดิมเห็นไหมปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น นะครับ นี่คือเครื่องมือ สี่เครื่องมือ ในกรณีที่ อยากจะให้เศรษฐกิจขยายตัว นะครับ นโยบายการเงินนั้นแรกเลยนะ แบบผ่อนคลายหรือให้ขยายตัวหรือเป่าลูกโป่งนะฮะ ต่อไปต่อไปครับ ถ้าต้องการเฮ้ยเศรษฐกิจมันดีเกินไปแล้วเว้ยอยากให้มันแฟบลงมาอยากให้มันดาวลงมาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะระเบิดเป่าลมเข้าไปในระบบมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวมันจะระเบิด นะครับ ในกรณีต้องควบคุมแบบนี้เรียกว่านโยบายการเงินแบบเข้มงวด หรือต้องการให้เศรษฐกิจมันหดตัวลงมานั่นเองมันจะมันจะไปใช้ตอนที่เศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรืองสุดๆนะครับ ตอนรุ่งเรืองสุดๆเมื่อไหร่รัฐบาลบอกเอ้ยไม่ดีแน่ ไปเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหรือถ้าใส่ลมเข้าไปในระบบมากเกินไปแล้วตอนนี้ลมมันตึงเกินไปแล้ว ถ้าไปต่ออีกลูกโป่งมันแตกแน่ เพราะฉะนั้นทำยังไงลดปริมาณเงินในระบบครับหรือปล่อยลมออกจากลูกโป่งนิดๆหน่อยๆทำยังไงถึงจะปล่อยลมจากลูกโป่งได้ นะฮะ อ่ะเป้าหมายคือเพื่อลดเงินเฟ้อนะครับควบคุมการใช้จ่ายป้องกันไม่ให้ เศรษฐกิจมัน overheat เกินไปก็คือร้อนแรงเกินไป วิธีการก็คือดึงเงินออกจากระบบ ปล่อยลมปล่อยลมจากลูกโป่งลดค่าใช้จ่ายลดการลงทุนก็คือเอาเงินออกนะทีเนี้ยลดปริมาณเงินทำอย่างไรครับ ตรงกันข้ามกับไอ้ที่พูดมาทั้งหมด ตรงกันข้ามมากันเลยเดี๋ยวเทียบให้ดูแล้วกันนะ ตรงกันข้ามเลย เห็นไหม ถ้าอยากให้เศรษฐกิจโตลดดอกเบี้ยซื้อพันธบัตรลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายลดอัตรารับช่วงซื้อรถแต่ถ้าเกิดอยากให้เศรษฐกิจหดตัว ให้มันขึ้นดอกเบี้ยไปเลยใช้เงินกันดีนัก ใครมากู้ดอกเบี้ยแพงไปเลย ขึ้นดอกเบี้ย ขายพันธบัตรเอาไหมมาเอาเงินมาหมื่นหนึ่งแล้วเอาใบอันนี้ไปใบหนึ่งอีกสามปีก็มาขึ้นเงินรัฐบาลขายพันธบัตรออกไป นะครับเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถก็เหมือนกันแล้วเมื่อกี้มันลดใช่ไหมครับแต่ถ้าต้องการเพิ่มต้องการลดเงินก็ เอ่อเพิ่มอัตราสำรอง แต่ก่อนให้สำรอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันจะได้ปล่อยกู้ได้น้อยลง แบงก์พาณิชย์จะได้ปล่อยกู้ได้น้อยลงก็คือทำตรงกันข้าม กับที่ทำเมื่อกี้ทั้งหมด เพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถนะใช่ไหมครับ ก็ซื้อให้มันถูกๆอ่ะว่างั้นก็แล้วกัน นะครับนี่คือ วิธีการที่ทำให้เงินลดลงเพราะมันมันก็แบบเดียวกันอย่างที่อาจารย์อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ก็ทำในวิธีตรงกันข้าม นะครับทำในวิธีตรงกันข้ามเหตุผลก็จะเกิดผลในทางตรงกันข้ามเป้าหมายก็คือเพื่อ ที่จะไม่ให้เศรษฐกิจมันขยายตัวเร็วและแรงจนเกินไปเพราะเมื่อไหร่ที่มันขยายตัวเข้าไปเร็ว แรงมากมันก็จะเกิดจุดที่เรียกว่าระเบิด หรือที่เราประเทศเราเคยเจอคือเกิดฟองสบู่ แล้วฟองสบู่มันแตกกันแหละนั่นแหละครับคำว่าฟองสบู่ก็คือ มันขยายตัวจนจนไม่ตอบโจทย์จริงๆอ่ะมันเป็นฟองสบู่อ่ะเป็นลูกโป่งเป็นฟองฟองสบู่อยู่ข้างใน ใสๆโป่งๆอ่ะ แล้วมันรอวันแตกอ่ะมันไม่มีอะไร ที่เกิดกิจกรรมการผลิตที่แท้จริงอ่ะนะครับ อ่ะสรุปเป็นเครื่องมือแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เกิดเงินเฟ้อเงินฝืดหรือเงินเฟ้อคือภาวะเศรษฐกิจดีเงินเฟ้อเงินฝืดคือภาวะเศรษฐกิจแย่วิธีการทำก็คือในภาวะเศรษฐกิจมันดีมากๆเนี่ยก็ต้องลดปริมาณเงิน จังหวะเงินฝืดก็คือเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็คือเพิ่มปริมาณเงินเข้าไป นะครับ เพิ่มปริมาณลดปริมาณเงินลดปริมาณเงินเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อเพิ่มปริมาณเงินเพื่อแก้ปัญหาเงินฝืด ส่วนวิธีการก็นี่แหละครับ ซื้อขายพันธบัตรเปลี่ยนอัตราเงินสดสำรองเปลี่ยนแปลงอัตรารับช่วงซื้อรถ นะครับ อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงเพิ่มหรือลดอัตราดอกเบี้ยอ้างอิง นะครับก็ เหมือนกับที่อาจารย์อธิบายไปแล้วเมื่อกี้แหละแต่มาสรุปภาพให้เห็นหน่อยนะ นะครับอันนี้คือควบคุมทางปริมาณเงินเห็นไหมทุกตัวที่ทำเนี่ยเพิ่มปริมาณเงินลดปริมาณเงิน นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือเพิ่มด้านคุณภาพนะครับด้านคุณภาพ คำว่าคุณภาพก็คือไม่ ไม่เน้นไม่เน้นตัวปริมาณแต่มันเน้นคุณภาพมากขึ้นอย่างเช่น เอ่อ ให้ใกล้ตัวพวกเราคืออะไรอะเครดิตซื้อขายหลักทรัพย์ ซื้อขายรถซื้ออะไรกันแบบนี้นะครับ ก็ แทนที่จะปล่อยให้คนที่มีรายได้น้อยไป ซื้อก็ก็ไปควบคุมเรื่อง เอาหนี้เอาคนที่มีคุณภาพหน่อย ถึงจะให้เครดิตได้ ทำบัตรเครดิตอย่างเงี้ยกำหนดเงินเดือนขั้นต่ำเขาหน่อยที่ว่าเขาต้องมีเงินเดือนขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงจะทำเครดิตได้ จะปล่อยกู้ซื้อบ้านน่ะเอาหลักทรัพย์มันดีๆหน่อยอย่างนี้เรียกว่าควบคุมเครดิต นะครับแต่ถ้าอยากจะกระตุ้นก็ปรับลดเกณฑ์ต่างๆลงมาหน่อยอย่าไปเข้มเข้มงวดกับมันมาก อย่าให้ประชาชนก็ได้กู้ได้ให้เขาซื้อขายกันได้อันนั้นคือต้องการจะปล่อยแต่ถ้าต้องการควบคุมก็เข้มงวดเข้าไป ครับ เอ่อ ชวนชักชวนให้ธนาคารพาณิชย์ปฏิบัติตามอันนี้ปกตินะมันก็ คือธนาคารพาณิชย์เองบางทีก็มีลูกดื้อเหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าพอท้ายที่สุดอะเอาจริงๆแล้วธนาคารกลางก็ควบคุมอยู่แล้วนะทุกวันนี้เขาก็ ประกาศอะไรออกมาก็ต้องทำตามนั้นแหละเพราะถ้าไม่ทำตามมันมันมันเจอผิดขึ้นมานี่มันเรื่องยุ่ง ครับและถ้าไม่ดื้อมากๆเขาก็จะมีเขาจะมีมาตรการอะไรต่างๆสำหรับธนาคารพาณิชย์ที่ที่ไม่ปฏิบัติตาม นะครับ แม่กู้นี่ก็ แค่ธนาคารกลางบอกว่าฉันไม่ให้เธอกู้อย่างเงี้ยธนาคารพาณิชย์ก็สยองแล้วครับ แต่ก็ใช้คำเพราะนะชักชวนนะฮะโอเคครับเรื่องของปริมาณเงินนะสำคัญ นะครับและเป็นนโยบายเศรษฐกิจ โอเคครับเรื่องของเงินก็จะประมาณนี้ครับ รู้รายละเอียดของเขารู้ทฤษฎีของเขาท้ายที่สุดก็มาดูว่าเขาใช้งานอย่างไรกับประเทศหรือในสถานการณ์จริง นะฮะก็จบเรื่องการเงินเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ